หนึ่ง เจ็บใจรักคนผิด เจ็บจี๊ดรักผิดคน สอง อย่าเสียใจกับสิ่งที่ผิดพลาด อย่าตามมาดว่าคุณไม่ดีพอ หลายสิ่งที่คุณไม่ได้เป็นคนก่อ คำว่าพอบางครั้งก็เป็นเรื่องดี สาม จงอย่าเสียดายเวลาในอดีต แต่จงเสียดายเวลาที่ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่จะดีกว่านะ สี่ อยู่กันนานไปใช่ว่าจะรู้จักกันดีพอ แต่ถ้ารู้จักพอจะทำให้เรารู้จักกันดีมากยิ่งขึ้น ห้า ทนฝืนรักกันไปทำไม ในเมื่อต่างคนต่างไปคนละทาง อยู่กันก็เหมือนคนอ้างว้าง แยกกันคนละทางดีกว่าทนฝืนรักกัน หก สำนึกผิด ตอนเขาจากไป อาลัย ตอนเขาไม่หวนกลับ คิดถึง ตอนเขาลาลับ เจ็บหนัก ตอนเขามีคนอื่นมาโชว์ เจ็ด ขอโทษในตอนที่สายไป เจ็บใจ ในตอนที่ผิด คิดได้ ในตอนที่ไม่ควรคิด คิดผิด ในตอนที่เขาจากคุณไป แปด ตอนอยู่ ไม่คิดจะรักษา ตอนจากลา มาคิดคร่ำครวญ ใจคน ย่อมแปรปรวน แม้มาคิดคร่ำครวญ ก็ต้องจากลา เก้า คนที่รู้คุณค่าในตัวคุณ แตกต่างจากคนที่มองคุณว่าไร้ค่า คนที่ไม่เคยมีแม้แต่เวลา แตกต่างจากคนที่ทุ่มเทเวลาให้กับคุณ คุณจะเลือกแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง สิบ เมื่อวันเวลาผ่านไป คุณจะค่อยๆเข้าใจในชีวิต วันที่ผ่านมามีถูกมีผิด คุณจะเข้าใจในชีวิตได้ด้วยตัวคุณเอง สิบเอ็ด คำว่าเดี๋ยวอาจจะสายสำหรับคุณ ถ้าคุณมัวแต่ให้พร้อมแล้วค่อยไปหา วันที่คุณนัดเธอมา อาจมีใครติดตามเธอมา หาคุณด้วยก็ได้นะ